ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอนนะคะ และวันนี้เนี่ยแอนจะมาลองใช้เจ้าตัวรองพื้น Maybelline ตัวนี้ให้ดูนะคะ ของแอนแอนเลือกมาเป็นเบอร์ 128 นะคะ มันเป็นสีสำหรับผิวขาวเหลืองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า ให้ความ matte กับผิวนะคะ ปกปิดรูขุมขนด้วย ช่วยควบคุมความมันส่วนเกินนะ เข้ากับสีผิวได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ป้องกันผิวจากแสงแดดด้วยนะ SPF 22 นะคะทุกคน นี่ ปาดลงไปโลด ชึบ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้มือเกลี่ยนะคะ นี่ค่ะทุกคนแอนลองรองพื้น Fit Me เสร็จแล้วนะคะ เขาให้ความ matte ไปกับผิวยังให้ความชุ่มชื่นอยู่นะคะ ไม่ได้ให้ความผิวแห้งหรือผิวแบบ เป็นดูแบบแห้งกร้านแต่อย่างใด matte นี่คือไม่ได้แบบออกแบบเป็นแบบแห้งๆ matte นะทุกคน ส่วนของสีผิวนั้นคือมันให้ความสีผิวที่เป็นแบบธรรมชาติมากๆเว้ย มันไม่ได้ให้ความที่แบบขาวโดดนะ มันไม่ได้ให้ความที่แบบเหลืองมากๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นสีที่แบบ matte พอดีกับผิวนะ ถ้าใครอยากได้แบบให้หน้าเราขาวมากกว่านี้นะคะ อาจจะต้องไปผสมกับสีอื่นนะคะ ทุกคนแอนว่าสีเนี่ยสี128เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาเหมาะกับสีผิวขาวเหลืองอะ่ะแอนว่ามันก็เหมาะกับผิวขาวเหลืองอย่างแอนเหมือนกันนะคะ ให้ความ matte ดีนะคะ แล้วก็ให้ความ กลืนไปกับผิวเลยทุกคน แอนชอบในความที่เขา matte ลงไปบนหน้าเว้ยทุกคน matte จริงๆ นี่แหละ นี่ก็คือ เป็น finish look ของเขานะคะ ได้ประมาณนี้นะคะแอนก็ว่ามันโอเคนะทุกคนเห็นไหม มันก็โอเคสำหรับผิวขาวเหลืองอย่างแอนนะคะแต่ใดก็ตามนะหากใครยังไม่เคยลองนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะจ๊ะเบอร์ 128 นะคะทุกคนเขาเป็นสีรองพื้นสำหรับผิวขาวเหลืองนะคะ ใครยังไม่เคยลองไปลองเลยนะคะ ทุกคนแอนว่าทุกคนเขาคงจะลองกันหมดแล้วแหละเหลือแอนคนเดียวที่ยังไม่ได้ลองนะคะทุกคนโอเคค่ะใดๆก็ตามวันนี้นะแอนมาลงรองพื้น Fit Me ให้ทุกคนดูนะจ๊ะ ตัวนี้เลยเป็นไงทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนแอนมาลงรองพื้น Fit Me ทุกคนดูนะ แล้วเดี๋ยวแอนจะไปแต่งหน้าแล้วก็ออกไปทำงานและดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็หากถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย